มีเพียงผู้เล่นไม่กี่คนในประวัติศาสตร์ NBA นะครับที่ต้องเผชิญความคาดหวังจาก draft อันดับหนึ่ง แล้วก็ทำได้อย่างน่าภาคภูมิใจ Kyrie Irving ครับจาก draft อันดับหนึ่งสู่ลูกยิง สาม คะแนนประวัติศาสตร์ในการเล่นเกมสุดท้ายของรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเขาก็ยังมีโมเมนต์ให้เราได้จดจำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำ สี่สิบเอ็ด แต้มในเมดิสันสแควร์การ์เด้นตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นอาชีพ หรืออย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ลูกยิงประวัติศาสตร์แสกหน้าสเตฟเฟนเคอรีในเกมที่ เจ็ด เมื่อปี สองพันสิบหก หรือจะเป็นเกมที่ทำได้ หกสิบ แต้มในสีเสื้อของบรูคลินเน็ตก็ตาม วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูโมเมนต์ร่างเอาจริงของ Kyrie Irving ที่ผมชื่นชอบกันครับ ร่างแรกหน้ากากดำคลีฟแลนด์คาวเรียที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นถ้าพูดถึงหนึ่งในโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่จะข้ามร่างนี้ไปไม่ได้เลย เพียงแค่ฤดูกาลที่สองของการเล่นอาชีพนะครับ หน้ากากดำ Kyrie Irving ก็ได้แผลงอิทธิฤทธิ์ในสนามที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดใน NBA ด้วยการกด สี่สิบเอ็ด แต้ม เอาตามตรงนะครับคลีฟแลนด์เนี่ยควรจะหลับไปตั้งนานแล้วด้วยซ้ำในเกมนี้ ไม่มีใครเล่นออกเลยสักคน มีเพียงเด็กหนุ่มเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เล่นได้ เจ้าหนูจอมเลี้ยงคนนั้นครับขับเคลื่อนทีมในทุกๆเพลย์แต่ท้ายที่สุดพวกเขาก็ยังทำดีไม่พอ แต่เกมนั้นเนี่ยก็ได้ทำให้พวกเขาและชาวโลกเห็นอะไรในตัวเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีคนนั้น พวกเขารู้ได้ทันทีนี่แหละคือความหวังของทีม จบเกม Kyrie Irving กดไป สี่สิบเอ็ด แต้ม ห้า รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ สาม แต้มเนี่ยยิงลง ห้า จาก แปด ลูก ร่างต่อมาครับ เกมคลีฟแลนด์คาวเรียเจอกับซานแอนโทนิโอสเปอร์ในวันที่ สิบสอง มีนาคมปี สองพันสิบห้า ผ่านมา สาม ปีหลังจากเหตุการณ์หน้ากากดำนะครับ หลายอย่างได้เปลี่ยนไป ในตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าเขาคือตัวหลักของทีม พวกเขาตั้งใจที่จะกลายเป็นหนึ่งในทีมผู้ท้าชิงแชมป์ และพวกเขาก็ได้คิงเจมส์กลับมาร่วมทีม แน่นอนครับเลบรอนเจมส์อาจจะเป็นหัวใจหลักของทีมคอยขับเคลื่อนเพื่อนร่วมทีมทุกคน แต่ Kyrie Irving ก็คือตัวปิดเกมชั้นยอด ช่วงท้ายฤดูกาลครับ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับซานแอนโทนิโอสเปอร์ ทีมที่ยังคงฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องในช่วงเวลานั้น แต่บังไคไม่รอช้าครับ สร้างความปั่นป่วนให้กับโค้ชป๊อป แล้วก็ทีมซานแอนโทนิโอสเปอร์ทันที ด้วยการกดไปถึง ห้าสิบเจ็ด แต้มในเกมนั้น ซึ่งลูกที่ต้องพูดถึงเลยในเกมนั้นเนี่ยก็คือลูกยิง สาม คะแนนเพื่อส่งคลีฟแลนด์เข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ ซึ่งเป็นลูกสำคัญมากๆที่ทำให้คลีฟแลนด์คาวเรียเก็บชัยชนะจากเจ้าบ้านไปได้สำเร็จครับ จบเกมเกมนั้นเนี่ยกดไป ห้าสิบเจ็ด แต้ม สาม รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ ยิง สาม แต้มเนี่ย เจ็ด ลง เจ็ด ลูก และที่สำคัญครับ ยิงลูกเพื่อต่อชีวิตคลีฟแลนด์ได้สำเร็จด้วย เกมต่อมาที่ต้องพูดถึงครับ เกม ห้า ไฟนอลในปี สองพันสิบหก หลังจากที่ปี สองพันสิบห้า นะครับ เจ้าตัวต้องพลาดการลงเล่นเกมไฟนอลไปด้วยอาการบาดเจ็บ แต่ปี สองพันสิบหก ครับ ทีมเองก็ลำบากไม่แพ้กันเหมือนกัน แม้จะได้เจ้าตัวกลับมา หลังจากตามซีรีส์ของ Warrior อยู่ สามต่อหนึ่ง เกม มาสำคัญมากๆครับที่ตัวหลักของคลีฟแลนด์คาวเรียจะต้องดึงพลังออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อต่อชีวิต ทีม Warrior ก็งัดทุกอย่างใส่คลีฟแลนด์คาวาเลียเหมือนกันครับ แต่ก็ต้องแพ้กับ Killer Kyrie องค์ลงพลังมาครับ ไม่ว่าลูกยิงจะยากแค่ไหนเนี่ย ก็เหมือนผีจับวางครับลงหมดทุกลูก ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าหลับตายิงก็ลงเลยทีเดียว ทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยคว้าชัยชนะเกมที่ สอง ไปได้สำเร็จในซีรีส์นี้ จบเกมครับ Kyrie Irving กดไป สี่สิบเอ็ด แต้ม สาม rebound หก แอสซิสต์ยิง สาม คะแนนลง ห้า จาก เจ็ด ลูก เกมต่อมาครับ เกม เจ็ด Final ปี สองพันสิบหก เป็นเกมที่ผมเนี่ยตาตึงใจแล้วก็จำไปจนวันตายแน่นอนครับ จุดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโมเมนตัมของคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยกลับมาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วตั้งแต่เกมที่ ห้า นะครับ พวกเขาชนะแบบขาดลอยต่อในเกมที่ หก ส่งตัวเองเนี่ยกลับไปเล่นในบ้านของ Warrior ในเกมที่ เจ็ด ครับ ส่วนใหญ่ในเกมนั้นเนี่ยเป็นการต่อสู้ระหว่างเกมรับที่เข้มข้นสลับกันไปมากกว่า กว่าจะได้แต่ละลูกเนี่ยบอกเลยครับว่ายากเย็นแสนเข็ญมากๆ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเกมที่โชว์ทักษะส่วนตัวที่ดีที่สุดเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ของ Kyrie Irving ต้องบอกนะครับว่าช่วงต้นเนี่ย Kyrie Irving เองก็ไม่ได้จะหวือหวาอะไรมากมาย แต่ก็ไม่ได้เล่นแย่นะครับ จนกระทั่งในช่วงท้ายของ quarter ที่ สี่ เกมเนี่ยเสมอกัน แต่ก็ยังมีโชคครับที่เป็นเกมบุกของคลีฟแลนด์คาวาเลีย Kyrie Irving ครับเรียก pick and roll Warrior switch ตัวประกบ เวลาใกล้หมดลงไปทุกที และที่เหลือก็คือตำนานครับ
Between the circles, down to our left. Irving's picked up by Steph Curry. Six to shoot. He's at the right point. He stutter steps. He launches a three. He nailed it! It's over. The Cavaliers are N B A champions.
แต่ถ้าหากใครคิดว่านี่หมดแล้วพวกคุณคิดผิดครับ Kyrie Irving ยังคงสานต่อ big moment ให้เราได้เห็นกันอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเกมที่บรุกลินเน็ตเจอกับทิมเบอร์วูฟในปี สองพันสิบเก้า ต้องบอกว่านี่คือการเดบิวต์ในฐานะผู้เล่นของบรุกลินเน็ตก่อนที่ทั้ง เค ดี แล้วก็เจมส์ฮาร์เดนจะมาร่วมเล่นกับเขาในบรุกลินนะครับ ต้องบอกว่าความคาดหวังเนี่ยมันสูงมากๆ และมันก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของ Kyrie Irving เหมือนกันนะครับ เพราะในช่วงเวลานั้นเนี่ยยุคของคลีฟแลนด์ก็ได้จบลงไปแล้วแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ต่อมาก็ที่บอสตันเองก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ดีมากนัก แต่เพียงแป๊บเดียวครับในสีเสื้อของบรุกลินเน็ต ตัวของ Kyrie Irving ก็ย้ำเตือนให้เราได้เห็นว่าตัวเขามีศักยภาพมากแค่ไหนด้วยการกด ห้าสิบ แต้ม ลบคำสบประมาทต่างๆที่พาดหัวข่าวในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และแม้ว่าเขาจะยิงลูกปิดเกมพลาดไปนะครับ แต่นี่ก็เป็นการย้ำเตือนแล้วว่า Killer Kyrie กลับมาแล้วครับ หรือจะเป็นช่วงที่เจอกับ Orlando Magic ในปี สองพัน พันยี่สิบสอง ที่กดไป หกสิบ แต้ม หก รีบาวด์แล้วก็ สี่ แอสซิสต์ หลังจากช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับในบรุกลินเน็ตที่มีแต่คำสบประมาทมากมาย เขาก็ยังคงเดินหน้าพิสูจน์ให้เราเห็นว่าเขาคือหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นของ NBA ในเกมนั้นครับ Orlando Magic ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาด เพียงแต่พวกเขาไม่สามารถที่จะหยุดคิลเลอร์ไคคนนี้ได้ กดไป หกสิบ แต้ม พาทีมเก็บแต้มรวมไปมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน แล้วก็ชนะขาดลอยไปถึง สี่สิบสอง แต้มครับ หลังจากมีการเปลี่ยนถ่ายมากมายและผ่านเข้าสู่ช่วงกลางของยุค สองพันยี่สิบ เนี่ย Kyrie Irving ก็ได้มาจับคู่กับลูก้าดอนซิช และในเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา หนึ่งในการแข่งขันที่ตราตรึงใจมากที่สุดของเออร์วิง นั่นคือเกมที่เจอกับแชมป์เก่า แม้เริ่มเกมนะครับทั้งสองทีมจะตะกุกตะกักกันทั้งคู่ แต่ในเกมนี้เนี่ยผลตัดสินก็ได้ออกมาในลูกสุดท้าย เวลาใกล้จะหมดลงไปทุกที ก่อนที่ Kyrie Irving จะขึ้นปล่อยลูก floater ด้วยมือซ้ายจากระยะ สิบเก้า ฟุต ข้ามหัว เอ็ม วี พี อย่างนิโคลาโยคิชและลงห่วงไปในที่สุด เรียกเสียงฮือฮาให้เหล่าแฟนๆได้ทั่วทั้งโลกนะครับ อ่ะ หรือจะเป็นเกมล่าสุดเกมชิงสายเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเกมที่ ห้า ที่เจอกับทีมหมาป่า เขากดไปถึง สามสิบหก แต้ม สี่ รีบาวด์แล้วก็ ห้า แอสซิสต์ เกมนี้เนี่ยเขาต้องมาเจอกับดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างแอนท์แมนแล้วก็ Defensive Player of the Year อย่างรูดี้โกแบร์ เกมนี้ Kyrie Irving ส่งโชว์ฟอร์มสุดเทพประเคนให้ทีมหมาป่า แม้ว่าจะต้องเจอกับเกมรับแน่นๆของทีมหมาป่าเนี่ยก็ไม่หวั่นเลย หลังจากกดไป สามสิบหก แต้มในเกมนี้นะครับ ก็ทำให้เขาหมดข้อกังขาก่อนหน้าเลยที่ว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมที่แย่เป็นมะเร็งในห้องแต่งตัว และก็คำสบประมาทต่างๆอีกมากมาย ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมไม่อยากจะใช้คำว่าร่างทองสำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงได้อย่างต่อเนื่อง และยังคงสานต่อตำนานของตัวเองต่อไป เพราะฉะนั้นครับนี่คือร่างเอาจริงของบังไคที่ผมชื่นชอบ และท่านผู้ชมล่ะครับชอบร่างเอาจริงของบังไคร่างไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ